สิให้พี่น้องเบิ่งเนาะทางหลังผมว่า พระ ที่ผมเคยวัดที่ผมเคยมาบวชอยู่วัดเนี่ย คือว่าพระ สูงเลยพี่น้ององค์ใหญ่นะครับสูงคักว่าอ่ะ โอ้
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ มาพ้อกับบ่าวพาเลาะพาไหลอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้บ่าวพาเลาะพาไหลอยู่บ้านนะครับบ้านบ่าวพาเลาะพาไหลเอง ว่าสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศของ น้อยตุ่ม กะ หลายคนอาจจะเคยบ่เคยได้ยินดอกเนาะ ภารกิจของบ่าวพาเลาะมื้อนี้กะ กะว่าสิ พามาเบิ่ง พระ แถวบ้านก็เอิ้นเอิ้นทางเนาะพี่น้อง กะข้างหลังผมก็สิเป็น แบบตรงบ่เขาเอิ้นตรงแบบว่า เวลาปลา ปลาไหลผ่านจาก อันนี้มากก็สิ มาลง ตรงเนาะพี่น้องเนาะ สิมีปลาน้อยปลาใหญ่ปนกันไป ยาวเติบ นี่เบิ่งบรรยากาศ จากข้างล่าง น้ำมันสิไหลมาจากข้างบนนะมันล้น เอ่อบอกง่ายๆก็คือไฟน้ำล้นแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแถวบ้านก็ เวลาไปเล่นน้ำไปหยังเขาก็เอิ้นทางเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวพาเลาะพาไหลนี่ เล่นน้ำอยู่นี่ตั้งแต่สมัยตอนน้อยๆ เห็นเนินมาพี่น้องเนินที่น้ำมันไหลลงมาสไลเดอร์ลงมาเลยเลยพี่น้อง บ่ธรรมดาเลยสมัยเป็นเด็กน้อยขี้ดื้อเติบมันเถอะ <laughs> น้ำดากน้ำยังไงมีแตบาด สมัยน้อยๆพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่าวพาเลาะพาไหลมาบ้านเกิดเนาะ ครับก็ได้ มีโอกาสมา นี่แหละพี่น้องตรง ผู้ใดบ่เคยเห็นเนาะ ครับผม พุ่นละย่ามฮอดพุ่นละ จักสิได้ปลาบ่ได้ปลา บ่าวพาเลาะก็บ่กล้ายามของเพิ่นดอก เอาเดี๋ยวบ่าวพาเลาะสิพาไปชมข้างบนพี่น้องมาดิ เอาบ่าวพาเลาะ พาขึ้นมา ข้างบนเลยนะพี่น้องเมื่อกี้ก็อยู่ข้างล่าง ข้างหลังผมก็สิเป็นวัดกู่สนามนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เขาเอิ้น สั้นๆก็คือน้อยตุ่มเนาะพี่น้องนะแต่ว่าก็ใหญ่เติบอยู่เด้พี่น้องบรรยากาศแบบ กับสุดลูกหูลูกตาอยู่พี่น้องครับ นี่แหละครับ สมัยตอนบ่าวพาเลาะเป็นเด็กน้อยก็มาเล่นน้ำอยู่นี่แหละครับ มาล้างรถมาหยังอยู่นี่ตลอดครับ ก็ อยาก คิดฮอดบ้านล่ะพี่น้องคือว่าบรรยากาศบ้านนอกเฮาอ่ะ มัน มันได้ฟีลเด้อพี่น้อง ก็ ก็มีเพิ่นมาตกปลาเนาะพี่น้องเนาะใกล้ๆบ่าวพาเลาะพาไหลนี่แหละ เขาไปสอบถามเพิ่นเมื่อกี้ก็ก็บ่ทันได้ดอกเพิ่นก็เพิ่งมา บ่าวพาเลาะก็ว่าสิเข้าไปในวัดพี่น้อง ว่าสิไปขอของดีพระอาจารย์บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้บ่ เอาเอาติดตามต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศรอบๆนี้ก่อนว่า บรรยากาศบ้านบ่าวพาเลาะมันสิดีส่ำใด ไปกันเลยพี่น้องไป ก็สำหรับตรงนี้นะพี่น้องเป็นอุโมงค์ ที่ อ่าทางวัดได้ สร้างกำแพง อีกฝั่งทิศตะวันน่าจะเป็นทิศตะวันออกแล้วมั้ง จำบ่ผิดนะ ว่าย พี่น้อง งัวมันสิชนผมแล้วพี่น้องนะ มองหน้าผมแล้วนะ ต้องใช้หน้าสิท้องละ เว้ยอย่ามาจ้องหน้ากันเด้อย่านอยู่เด้ <laughs> คือว่า บ่าวพาเลาะมาถ่ายคลิปเนาะมีงัวอยู่สองตัว ตอนนี้กำลังจ้องอยู่บ่รู้ว่าสิถืกไล่บ่พี่น้องเลย เบิ่งตัวนี้ เบิ่งตัวนี้พี่น้อง <laughs> กะกำแพงเป็นกำแพงหิน น่าจะเป็น หินศิลาล่ะครับข้อมูลบ่าวพาเลาะก็บ่ได้ชัดเจนเนาะก็ อยากเฮ็ดอยาก ถ่ายให้พี่น้องเห็นบรรยากาศซื่อๆยังบ่ทันได้ไป ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าจั่งใด มีข้อมูลใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวพาเลาะสิเฮ็ดให้ดีกว่านี้พี่น้อง คลิปนี้ก็เอามันกินบรรยากาศไปก่อน มันมาแล้วพี่น้อง มันมาแล้ว อ่ะ มันมาแล้วพี่น้อง งัวสิชนบ่าวพาเลาะแล้วบาดนี้ งัวผู้ใดวะ มึงเด้อ ขามึงเด้อ ยังอยากกินลาบงัวอยู่ สองฝั่งพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ เขามาใกล้ที่สุดพี่น้อง สิเอารถบ่รู้ว่ามันสิไล่บ่ ไป ฮะ มึงเด้อ มั่วแม่ม่านพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่า จั่งใด เราต้อง ต้องไปละ ย่านคือกันนะพี่น้อง <laughs> โอ้ เมื่อกี้มันจ้องหน้าคลิปพายพี่น้อง เออมันไปแล้วไป <laughs> เอาต่อต่อพี่น้องต่อกะ งัวเนาะสองตัว ว่าสิ เข้าไปข้างในวัดเนาะครับผม กะ มาเจองัวสองตัวเขาดักทางไว้พี่น้อง สิไปจังไดล่ะบัดนี้ <laughs> กะ ประตูไอ้สำหรับ อุโมงค์ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะกะเห็นได้ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณ ปีสองปีนี่แหละมั้งครับช่วงนั้นก็เพิ่นก็เฮ็ด มาเรื่อยๆ ครับผม กะสำหรับข้างในเด้อพี่น้องสิมีพระใหญ่เป็นพระนั่งเนาะพระนั่งสมาธิ เดี๋ยวบ่าวพาเลาะสิพาเขาไปเบิ่งข้างใน กะผู้ใดบ่เคยเห็นกะ กะสิเคยเห็น นำกันกับบ่าวพาเลาะนี่แหละ คือ บ้านบ่าวพาเลาะมีพระใหญ่พี่น้องบ้านบ่าวพาเลาะมีพระใหญ่เนาะมีพระก็สูงเติบเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งคร่าวๆพูดนู้นเห็น ทางหลังบ่าวพาเลาะพาไหลอยู่หลังมอไซค์เนาะมื้อนี้ขับมอไซค์มา กะ มาถืองัวดักทางไว้ <laughs> เอาไป สิพาเขาไปเบิ่งพระใหญ่พี่น้องไปนำกันเลย กะ บ่ยอมไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้มาเป็นสามตัวแล้วพี่น้องบ่าวพาเลาะ สิฟ้าผูงัวไปพี่น้อง เพื่อที่สิ เข้าไปข้างในไปเบิ่งผาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว บ่าวพาเลาะสิพาไป เดี๋ยวไล่งัวก่อนพี่น้อง ไปเด้อ ตามส้นกูเด้อ เสียวชิบหายเลย <laughs> ว่าไรพี่น้องว่าไร ไปไป บายดีพี่น้อง ครับรถก็ถ่ายคลิปถึงว่าสิไรเนาะโอ้ยเกินตาย <laughs> โอ้ยญาติญาติอยู่ครับเพราะว่างัวอีกตัวหนึ่งมันเป็นงัว งัวทองเนาะงัวแม่มันสองตัวก็เป็นตัวผู้เนาะ อันนี้ก็อยู่ จังหวัดนะครับไป พาเขาไปเบิ่งพระใหญ่ข้างในเนาะ เดี๋ยวก็ พาไปหาพระอาจารย์นำไปหา ไปขอของดีกับพระอาจารย์เบิ่งว่า สิได้อิหยังมาพี่น้อง อันนี้ไปแบบบ่ได้ นัดหมายกันไว้เนาะไปกันเลยพี่น้อง นี่แหละเนาะพี่น้องประตูทางเข้าวัด อยู่บ้านนี่แหละครับก็ ตกแต่งเลยสวยงามเติบ นี่นะครับ ทางข้าง ตั้งแต่ บ่าวพาเลาะตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะก็ เห็น มาตลอดว่า อยู่ซี่ละ นี่ ก็ บ่าวพาเลาะก็ให้ความศรัทธากับที่ตรงนี้เนาะ มาตลอด ตรงนี้ก็เป็นหนองประจำหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ หนองเขาเอิ้นหนองใหญ่ เมื่อกี้ก็เป็นหนองอีตุ่มอันนี้หนองใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว บ่าวพาเลาะสิพาเข้าไปข้างในเนาะพี่น้องไปกันเลย กะตอนนี้นะครับ มาฮอดแล้วพี่น้อง มา หาพระอาจารย์ มาขอของดีพี่น้อง พระอาจารย์เสียของดีเนาะ ติดตามไปเลยพี่น้อง กะ ตอนนี้บ่าวพาเลาะบุกฮอดของทำงานพระอาจารย์แล้วพี่น้อง กะมาขอของดีกับพระอาจารย์ครับผมเบิ่งว่าพระอาจารย์เสียวหยังให้บ่าวพาเลาะเด้อครับ ติดตามกันเลยพี่น้อง ครับผม <laughs> มาฮอดแล้วพี่น้อง ได้ยังล่ะพระอาจารย์
อันนี้เป็น หลวงพ่อรวยทันใจ
หลวง
รุ่นพิเศษ
หลวงพ่อรวยท่านใจ
ปี ปีห้าสิบเจ็ด
นะครับ
ฉลองวิหาร
ครับผม
อันนี้ก็เหรียญหลวงปู่
ครับ
รุ่นฉลองวิหารกันมีทองแดงทองเหลือง
ครับผม
สามอย่าง
ครับ
เอาไปเป็นสิริมงคลของหลวงปู่ชุนดีเมื่ออาสาธุ
ครับ ครับ <laughs> ผม
อ่าดีดี
นี่ครับ พี่น้อง พระอาจารย์ให้ของดีมาแล้ว กะต่อไปบ่าวพาเลาะสิพาไปรีวิวภายในข้างนอกเนาะครับ
อืม
ครับผม บ่าวพาเลาะก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์นะครับขอบคุณหลายๆครับผม
อ่าสาธุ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 
อ่า อวยพรให้
อ่าขอให้
เนี่ยครับ <laughs> ครับ
โชคดี มีสุขภาพแข็งแรงเฮ็ดกิจกรรมหยังก็ขอให้
ครับ
รุ่งเรืองเด้อหลวงพ่อ
ครับ
เบิ่งอยู่ YouTube ก็ได้ดีๆโอกาสที่มีโอกาสดีๆแบบนี้ก็
ครับผม ครับ ครับ
ให้ลูกหลานได้เบิ่งเฮ็ด วัดกูของเฮาให้รุ่งเรืองขึ้นไปต่อไปให้
ครับผมครับ
ให้มีให้พวก เพิ่นมีศรัทธามาเฮ็ดมาสร้างนำกันเด้อพี่น้องครับสาธุสาธุ
ครับครับสาธุครับผม ไปกันเลยพี่น้องไปต่อ <laughs> มาฮอดแล้วพี่น้อง ตอนนี้นั่งอยู่ หน้าพระใหญ่เนาะก็ ถอดขออนุญาตถอดหมวกนะครับกับทรงผมกับเสื้อๆหน่อยเอาแบบนี้แล้วพี่น้องแบบว่า เสื้อๆสิแหละ กะบงนี้มีหมพอดีพี่น้องก็เลยนั่งเศร้าเมื่อย กะ สิให้พี่น้องเบิ่งเนาะทางหลังผมว่า วัดที่ผมเคยมาบวชอยู่วันเนี่ย คือว่าพระ สูงเลยพี่น้ององค์ใหญ่นะครับ นี่แหละครับ พี่น้องเบิ่งเอา สูงกว่าหัวผมอีกพี่น้อง สูงคักว่าอ่ะ โอ้ กะเป็น ที่บูชาของ คนในหมู่บ้านผมนะครับกะ มันก็มีประวัติความเป็นมาหลายอย่าง หลวงปู่ซุนนะครับก็นี่แหละที่ผมได้เข้าไป พระอาจารย์เพิ่นให้มานะครับ เป็นหลวงปู่ซุนรุ่นปีพศสองห้าปีห้าเจ็ดครับผมไอ้สีสีทองนี่สิไอ้สีทองนี่สิเป็นปีห้าเจ็ดอันนี้ก็สิเป็นปีห้าเจ็ดคือกันครับสองห้าห้าเจ็ดรุ่นเดียวกันแต่ว่าคนละสีนะครับผมก็เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์คนหนึ่งก็ตัวนี้ที่พระอาจารย์ให้ลูกศิษย์มาก็เป็นอย่างวะหลวงพ่อรวยทันใจครับกะพระอาจารย์อัดกรอบทองมาให้เรียบร้อยพี่น้องพอดีหาซื้อทองใส่ <laughs> กะมีอยู่นะครับแต่ว่ามักสะสมพระอาจารย์ก็ให้ของดีมากคือกันพี่น้องก็ต้องปกปักรักษาครับบ่าวพาเลาะก็คือว่าศรัทธาจักหน่อยในเรื่องพวกนี้เนาะกะเดี๋ยวสิพาเดินชมโดยรอบว่าจั่งใดรายละเอียดข้อมูลประวัติกะบ่าวพาเลาะพาไหลก็บ่ได้รู้จักปานใดเนาะพี่น้องอันใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเป็นอย่างสูงเนาะพี่น้องเนาะก็ก็พยายามไปศึกษาอยู่เอาไว้คลิปหน้าพี่น้องคลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวพาเลาะสิรีวิวให้เบิ่งใหม่ว่าประวัติความเป็นมาของวัดกู่สุนทรนทรหยังวะอารามนี่แหละอะชื่ออ่านยากจักหน่อยพี่น้อง <laughs> ก็อ่านภาษาไทยบ่ค่อยแข็งแรงเนาะก็ไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าความสวยงามของวัดบ้านผมเนี่ยมันสวยงามส่ำใดไปกันเลยจุดแรกก็เป็นที่ระฆังเนาะพี่น้องเนาะเป็นระฆังยักษ์พู้นน่ะกะความสูงก็สิอยู่ประมาณผมบ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่าวพาเลาะก็สิสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะอันนี้ก็สิสูงสองเท่าของบ่าวพาเลาะครับผมสองเท่าสองเท่ากว่าๆก็ก็เนี่ยจัดอุโมงค์อย่างดีกะไปไปทีละจุดเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้ก็ อาจสิบ่ดูบ่สวยงามปานใด อันนี้คือ พระครูสุนทรสาธุกิจครับผมก็เป็น ธาตุเพิ่นเนาะโดนๆมาบ้านที่พี่น้องก็ได้มากราบไหว้บูชาก็ ถือว่าเป็นบุญแล้วก็ปกปักรักษาลูกหลานให้ เจริญก้าวหน้าพี่น้อง รวยอยู่แล้วก็ให้รวยกว่าเก่าพี่น้อง หรือว่าจนอยู่แล้วก็ให้พอมีเงินใช้อิหยังประมาณนี้ ก็หลังจากไหว้ ธาตุของ พระครูสุนทร สาธุกิจเรียบร้อยแล้วก็ว่าพาเลาะสิ ไล่ให้เบิ่งทีละจุดเด้อพี่น้องว่า จุดใดมีความสำคัญ ส่ำใดแต่ว่า ก็บ่รู้ประวัติปานใดดอกพี่น้อง ก็ไป กราบไหว้ทีละจุดทีละจุดเนาะ ไป ทีละจุด เดินหน้าต่อพี่น้อง กะ อันนี้สิเป็นมุมฝั่งขวาเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งขวา กะ ตัวทางเข้าก็สิเป็น ถ้าเบิ่งเบิ่งดีๆก็สิเป็นพญานาคพี่น้องพญานาครูปปั้นเนาะ แล้วก็สิมีทางข้าง ก็สิเป็น รูป อันนี้ก็สิอ่านไว้ ลูก บ่ฟังคำพ่อ คำแม่ ผีแก่ เข้าหม้อนา หักทั้งดิบดิบ อิหยังประมาณนี้พี่น้อง ผญาบ่หรือคำคมบ่แน่ใจ <laughs> ก็ก็สิประมาณแบบ ผู้ใดบ่ฟังพ่อฟังแม่ก็สิ ผีก็สิ มา เอา ไปลงหม้อลงถังไปจั่งซั้นนะครับ พอไป แบบว่า คนที่เขาบ่เชื่อฟังพ่อแม่ ก็ก็สิเดินในทางที่ผิดเนาะครับ แต่ว่าบ่าวพาเลาะ ก็ฟังอยู่เพราะว่าแม่บ่มี แม่เสียไปหลายปีแล้วครับผม อันนี้ก็เป็น ภาพ เนาะครับ ระบายสีทาสีเป็นรูปเป็น แกะสลักน้อยๆก็เขียนข้างๆว่า หัวล้านชนกัน ความหมายก็ หลายคนอาจสิเข้าใจเนาะ <laughs> เอาต่อไปครับทางข้าง เบิ่งบ่มีชื่อบอกเนาะบ่าวพาเลาะก็บ่รู้ คือกัน เดี๋ยว ถ้ารู้รายละเอียดคลิปหน้า สิมาบอกพี่น้องอีกทีหนึ่งว่า รูปปั้นรูปนี้เพิ่น สองฝั่งเนี่ยเพิ่นชื่ออิหยังเนาะเดี๋ยวบ่าวพาเลาะสิไปหาข้อมูลมาให้พี่น้อง ได้ รับรู้ว่า เพิ่นชื่ออิหยัง ก็สำหรับคลิปนี้ก็อยากให้พี่น้อง เบิ่งไปก่อนว่าเออ เนี่ย บ้านผม ก็มี บ้านเจ้ามีบ่อิหยังประมาณนี้แหละ <laughs> ก็ ไป แบบว่าศรัทธาบุญนำกันพี่น้องก็มีบ่าวพาเลาะก็เป็นคนตลกเนาะก็มีความฮาความม่วนจักหน่อย <laughs> อ่ะ ถึงฉากสุดท้ายแล้วพี่น้องก็มี สำหรับ ทางหน้าเนาะสิเป็นบริวารของ รูปปั้น ก็สิมีชื่อแกะสลักอยู่ใต้ฐานเนาะครับผม เดี๋ยว บ่าวพาเลาะขออนุญาตกราบไหว้แป๊บหนึ่งพี่น้อง ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ ต่อไปบ่าวพาเลาะก็สิ พาเลาะเบิ่งรอบๆว่า มีหยังเป็นจุดสนใจเนาะ สำหรับ ตรงนี้ ก็ที่ตรงนี้นะครับทุกปีเลย สิบห้าค่ำ เดือนห้าของทุกปี สิมีงานประจำปีอยู่ ตรงนี้แหละครับทุกปีเลย แต่ว่า สำหรับปีนี้ติดโควิดเนาะ ก็บ่มี สำหรับฝ่ามือ ตรงนี้เนาะพี่น้องฝ่ามือตรงนี้ ช่วงบ่าวพาเลาะเป็นเด็กน้อยน่ะ ฝ่ามือมันสิใหญ่กว่านี้พี่น้องอันนี้มาบูรณะใหม่เฮ็ดใหม่เนาะ ช่วงนั้นจำความได้คือว่าบัก อู้บักใหญ่พี่น้องคือว่าเป็นฝ่ามือของคนที่เขาสร้าง กำแพงตรงนี้ไว้ ก็ได้ยินมาวาจั่งซั้นดอกว่า ก็สิประมาณนั้นล่ะ <laughs> อ่ะต่อไปครับ อันนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็เป็นบริวารครับบริวาร บริวารของ พระ บ้านผมเนาะก็สิมี มีชื่อ แกะสลักไว้เนาะพี่น้อง ตัวนี้อันนี้ก็สิเป็น นี่แหละครับ ครับผม นี่ครับ ก็ ให้เบิ่งไปเรื่อยๆไปทีละจุดเนาะพี่น้องเนาะว่า เป็นจั่งใด นี่ครับ ไปทีละจุดเลย ครับผม นี่ครับ ก็สำหรับภาพโดยรวมเนาะพี่น้องเนาะก็ ข้างใน นี่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง ภาพโดยรวม สิมีกำแพงอ้อมพระพุทธรูปไว้นะครับรูป นี่ครับพระใหญ่ ก็แถวบ้านผมก็เอิ้นพระใหญ่ล่ะครับพระพุทธ พระพุทธนิมิตชินราชมัธยมพุทธกาลนะครับชื่อเต็มเพิ่น ยากจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เอิ้นยากคัก กะ บ่าวพาเลาะ เกิดมาก็เห็นเลยพี่น้อง ก็นี่ก็ เพิ่นก็มาบูรณะใหม่ทุกปีแหละพี่น้องมา ห่มผ้าห่มหยังใหม่ตลอดครับผมทาสีใหม่ บูรณะให้มันดูสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็กลับมาอยู่หม้องเก่าเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักก็ กดไลค์ กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวพาเลาะพาไหลมีกำลังใจเฮ็ดคลิปหน้าต่อไป ก็ข้อมูลสำหรับในคลิปนี้บ่าวพาเลาะ บ่ได้ มีข้อมูลอิหยังเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่า มาอยากมาถ่ายบรรยากาศ แบบว่า อยู่บ้านนอกเรา มีรูปปั้นพระใหญ่ เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านเนาะ ก็สถานที่โดยรอบก็ดูสะอาดสะอ้านเนาะมีศาลามีหยัง มีกุฏิคือจังหวัดทั่วไปล่ะพี่น้อง แต่ว่า ช่วงเทศกาลก็สิ จัดใหญ่เติบดังอยู่เดะครับ ดังอยู่บ้านผมออกฮอดข่าวพี่น้อง อีหลี แค่ช่องผมก็คือว่าเป็นช่อง เล็กๆน้อยๆเนาะก็ ขอฝากเนื้อฝากตัว กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนถ้าบ่มี เอฟ ซี คอยติดตามบ่าวพาเลาะพาไหล ก็บ่มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปหน้าต่อไปอยากติอยากชมอยากด่าอยากด่าอิหยังก็ด่ามาโลดพี่น้องรับฟังได้ แนวใดบ่ดีก็สิเอาไปแก้ไขเนาะพี่น้องเนาะ ถ้า คำหยาบหรือว่าคำหยังมันก็อาจสิมีบ้างเนาะพี่น้องในในคลิปในหยังแต่ว่าก็พยายามให้น้อยที่สุด แต่ว่ามักเดะพี่น้องที่บ่าวพาเลาะก็ ใฝ่ฝันอยากมาอยู่บ้านคือกันพี่น้อง บรรยากาศดีอยู่บ้าน ถ้ามีธุรกิจเล็กๆน้อยๆมาเฮ็ดอยู่บ้านก็สิอยากมาอยู่อยู่ครับผม ก็ เป็นความฝันเล็กๆน้อยๆเนาะฝันไว้ซื่อพี่น้องมันอาจสิเป็นจริงก็ได้ <laughs> เอา สำหรับสุดท้ายนี้ก็นี่แหละครับภารกิจของบ่าวพาเลาะมื้อนี้ก็ มาพาพี่น้อง ไปเบิ่งหนองอีตุ่ม แล้วก็ไปเบิ่งหนองใหญ่ ไปเบิ่งประตูที่ ทางหลังที่ว่า กำแพงศิลาอิหยังนี่แหละ แล้วก็ พาพี่น้อง ขอบู ของดีของดีพระอาจารย์ พอดีพระอาจารย์ก็ให้พระมา ไปบูชาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปกปักรักษาให้ อายุยอกยืนยืนหมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นปีครับพี่น้องเฮ้ย อยู่บ่ถึงดอกฮอดหมื่นปี <laughs> ตายแล้ว ก็ ปกปักรักษาให้ สุขภาพแข็งแรงแบบว่ามา คือจั่งเพิ่นให้พรล่ะพี่น้อง พระอาจารย์ให้พรจั่งใดก็ ว่าพอเราก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะคิดว่า รวยอยู่แล้วก็สิรวยไปหน้าหรือว่าจนอยู่แล้วก็สิรวยไปคักกว่าเก่าอิหยังประมาณนี้ครับ สุดท้ายนี้ก็บ่าวพาเลาะพาไหลก็ ขอกล่าวคำว่า สวีดัสสวัสดีครับผม